Hello everyone in ประถม 6 สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ และวันนี้ครูจะนำเสนอและสอนเรื่องของประโยค Past Simple Tense ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรื่องของ Past Simple Tense ครูจะให้นักเรียนทำข้อสอบ Pre-test ก่อนจำนวน 12 ข้อ ให้เวลา 20 นาทีค่ะ เมื่อนักเรียนได้ทำข้อสอบ Pre-test ไปแล้ว เรามารู้จักกันนะคะว่าประโยค Past Simple Tense คืออะไรนะคะ ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อใด คำตอบก็คือ Past Simple Tense ใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบสิ้นไปแล้วในอดีตนะคะ ต่อไปเราไปรู้จักโครงสร้างประโยค Past Simple Tense กันนะคะ เริ่มจากประโยคบอกเล่า ก็จะมีรูป subject นะคะ หรือว่ารูปประธาน บวกด้วย verb หรือเขาเรียกว่ากริยานะคะ ช่องที่ 2 รูปแบบประโยคปฏิเสธ subject หรือว่ารูปประธานนะคะ ตามด้วยคำว่า didn't นะคะ หรือคำว่า did not แล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่องที่ 1 ปกติ ถ้าเป็นประโยคคำถาม เอาคำว่า did นะคะ มาขึ้นต้นประโยค ตามด้วยประธานของประโยค แล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่องที่ 1 นะคะ ในรูปแบบประโยค past simple tense เราจะมีคำที่ช่วยบอกเวลาว่าเกิดขึ้นในอดีตนะคะ เช่นคำว่า yesterday, last night, a month ago, last week, yesterday afternoon แล้วก็ยังมีอีกหลายๆคำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในบทเรียนต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะไปศึกษาวิธีการเปลี่ยนคำกริยาช่องที่ 1 ให้เป็นกริยาช่องที่ 2 เพื่อใช้ใน past simple tense กันค่ะ กฎการสร้างคำกริยาปกติให้เป็นรูปอดีตโดยการเติม ed กริยาที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เช่นคำว่า cry, carry, try, copy, fly แต่ถ้าหน้า y เป็นสระให้เติม ed ลงไปได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนตัว y ให้เป็นตัว i นะคะ เช่นคำว่า play, delay, stay ส่วนคำทั่วไปต่อไปนี้ให้เติม ed ได้เลยค่ะ เช่นคำว่า start คำว่า prepare คำว่า manage ต่อไปเรามารู้จักคำกริยาที่เมื่อทำให้เป็นกริยาช่องที่ 2 จะไม่มีการเติม ed หรือที่เรียกว่าคำกริยาไม่ปกติ ให้นักเรียนศึกษาประเภทของคำและวิธีการเปลี่ยนให้เป็นกริยาช่องที่ 2 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาศึกษาโครงสร้างประโยค Past Simple Tense กันค่ะ ประโยคบอกเล่า ประธานตามด้วยกริยาช่องที่ 2 ประโยคปฏิเสธ ประธานตามด้วยคำว่า did not หรือถ้าเป็นรูปย่อก็คือคำว่า didn't ประโยคคำถามเอาคำว่า did มาขึ้นต้นประโยค ตามด้วยประธานแล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่องที่ 1 ตามตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างประโยคบอกเล่า ตัวอย่างที่ 1 He gave her some flower a minute ago. She went shopping yesterday. John and Lisa bought a new dog 2 days ago. นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าคำกริยาคำว่า gave คำว่า went แล้วก็คำว่า bought นะคะ เป็นกริยาช่องที่ 2 ตามโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคคำถาม ตามโครงสร้างประโยค เอาคำว่า did ตามด้วย subject แล้วก็ตามด้วยคำกริยาช่องที่ 1 เช่น Did she play the piano yesterday? Did he walk to school? Did they study English last Monday? นักเรียนก็จะสังเกตนะคะว่าคำประโยคคำถาม เมื่อเอาคำว่า did มาขึ้นต้นประโยคแล้วคำกริยาคำว่า play คำว่า walk คำว่า study เราก็จะใช้กริยาช่องที่ 1 ปกตินะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคปฏิเสธ ประโยคปฏิเสธเราก็เอารูปประธาน ตามด้วยคำว่า did not หรือถ้ารูปย่อก็คือคำว่า didn't แล้วก็ตามด้วยกริยาช่องที่ 1 เช่น I did not listen to music last Sunday. They did not go swimming yesterday. เมื่อนักเรียนได้ศึกษาและได้เห็นตัวอย่างประโยค Past Simple Tense ทั้งรูปแบบประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบทเรียน Past Simple Tense ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงจะเข้าใจ และทำแบบฝึกหัด และทำข้อสอบ Post Test ได้คะแนนดีๆ กันนะคะสำหรับในคาบนี้ก็ขอสวัสดี ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ